แต่แบบล่าสุดหนูก็งงไงไปเลือกตั้งมา
ทำไม
ก็เลยแบบ
อะไรอ่ะ
ฮัลโหล อะไรจี ทำไมไม่ได้เลือกตั้งก็ feel หนูอะก็น่าจะไปจะเลือกไม่ได้เป็นคนไทยเกิดที่นี่
โอ้แล้วก็หนูก็โดนด่าอีกเป็นคนเดียวที่แบบเลือกไม่ได้เพราะว่าเป็นแบบคนต่างด้าวเนี่ย
มึงเป็นต่างด้าวบอกอยากไปเรียกมึงไปเรียกเกาหลีแค่
ไอเราไม่แหมจียอนเป็นคนน่ารักแบบไหน
โอ้โห น่ารักมากพี่คือ ถ้าคบกันมาเนี่ยเอาจริงๆนะหนูพูดเลย คนที่ทำตัวคือหนู แบบอะไรก็ไม่รู้ด้วยนะแต่จีนี่แบบว่าน่ารักในทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเวลาไปถ่ายกล้องละครเนี่ยให้เมาส์คนทุกคนเขาไม่มีนะเขาไม่มีเมาส์ไม่มีอะไรไม่พูดถึงใครเขาก็อยู่ของเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่แล้วก็เป็นคนที่ คิดดี ทำดีแล้วก็ไม่ยุ่งอย่างที่เห็นนะเราจะรู้ว่าจีแบบว่าไม่ยุ่งสุงสิงใครแล้วก็ใช้ชีวิตไปอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนดีมากเป็นคนดีจริงๆใช่ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับเราคือแบบโอ้ยเอ้ยแบบพี่ คือสุดโต่งกันอย่างนี้เลยอ่ะ
มันต้องมีนะมันถึงได้เป็นเพื่อนกันนะหญิงหยางนะ
แล้วจีอ่ะมุมมองของเรากับเพื่อนคนนี้เป็นไง
คนนี้เป็นคนดียังไง น่ารักยังไง
จริงๆครั้งแรกแบบไม่ค่อยประทับใจค่ะแต่ว่าคือพอรู้ไป แบบรู้ไปเรื่อยๆแขคือเป็นคนที่น่ารักมากเขาก็จะเป็นคนที่ take care คนรอบข้างเยอะเงี้ยแล้วก็คือแบบเป็นคนที่โทรหาตลอดเวลามีอะไรคือแบบไม่ใช่แบบทุกวันทุกวันอย่างนี้แต่ว่ามีอะไรก็ถามถ่ายแบบ เป็นยังไงบ้างช่วงนี้โอเคไหม
อืม
หรือแบบกับพี่ฮั่นเป็นยังไงบ้างแต่มีหนึ่งวันที่แบบอยู่ดีๆก็คือแบบหนูก็แบบไม่ได้โพสต์ไม่ได้อะไรเลยแล้วแบบหนูก็แบบเหมือนไม่ได้เจอสักพัก
อ่ะ
วันหนึ่งแขโทรมาหาหนูอย่างเงี้ยโอเคกับพี่ฮั่นปะเนี่ยอย่างนี้เลย
เออ
โดยที่แบบไม่ได้ถามถึงอะไรแต่แบบหนูก็จึกนิดนึงเพราะว่าช่วงนั้นหนูทะเลาะกับพี่ฮั่นแบบบ่อยมาก บ่อยเลยแล้วก็แบบ
อ๋อมันมีเซนส์อะเด็
ใช่แต่แบบหนูก็ไม่ได้เล่าให้แขฟังนะคะแต่แบบอยู่ดีๆก็โทรมาอย่างเงี้ยแล้วแบบจริงๆก็อยากเล่าแต่ก็คือเป็นคนที่ไม่เล่าให้แบบเรื่องที่แบบไม่ดีไม่ดีกับแบบเพื่อนๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบอ๋อโอเคไม่มีอะไรก็มีอะไรก็คือแบบหนูก็แบบ ก็เอ็นดูอ่ะอยากแบบช่วยแต่แบบล่าสุดหนูก็งงไงไปเลือกตั้งมา
ทำไม
ก็เลยแบบ
อะไรอ่ะ
ฮัลโหล อะไรจี ทำไมไม่ได้เลือกตั้งบอกเอ้า ก็ทำไมอ่ะก็เลือกได้สิบอกเป็นคนไทยอ่ะทำไมเลือกไม่ได้แล้วเนี่ยก็ความเป็นเพื่อน
เลือกไม่ได้
ก็ feel หนูอ่ะก็น่าจะไปจะเลือกไม่ได้เป็นคนไทยเกิดที่นี่
โอ้แล้วก็หนูก็โดนด่าอีกเป็นคนเดียวที่แบบเลือกไม่ได้เพราะว่าเป็นแบบคนต่างด้าวเนี่ย
มึงเป็นต่างด้าวบอกอยากไปเรียกมึงไปเรียกเกาหลีแค่
ไอเราไม่รู้ใช่ไหมเราเข้าใจ
ไม่รู้ ไม่หนู
เขาแค่งงก็อธิบายเขาดีๆก็ได้
โอ๊ยหนูเป็นคนพูดอย่างนี้พี่เป็นคนพูดอย่างนี้
ไม่ได้
ใช
คือ
่
เป็นเหมือนแม่เหล็กอะเป็นคนละขั้วเลยอะโอ้
เออสนุกสนุกเออพอละ